Goldy Coffee อะค่ะ กาแฟผสมวิตามิน มีส่วนช่วยในเรื่องของอะไรบ้างก็คือเรื่องสมอง เรื่องภูมิต้านทาน เรื่องหัวใจและข้อเข่า ผู้ใหญ่ที่ยังทำงานอยู่
ใช่ค่ะ
สองก็คือผู้ใหญ่ที่ยังติดกาแฟ
ใช
ซึ่งมีเยอะมากที่ยังแบบฉันไม่สามารถเลิกกินกาแฟได้
่
แต่ว่าจะทำยังไงดีที่ฉันจะกินกาแฟแล้วไม่เป็นไม่เป็นไม่ทำลายต่อสุขภาพ
ไม่อันตรายต่อสุขภาพค่ะ
Goldy Coffee มาทำเพื่อตอบโจทย์ ของผู้ใหญ่ที่ยังดื่มกาแฟที่ยังติดกาแฟนะคะ กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ออกกำลังกาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างที่เราบอกจริงๆแล้วตัวตัวกาแฟของเขาเองเขาก็มีฤทธิ์ในการเผาผลาญอยู่แล้ว
ตัวคาเฟอีนค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็มีตัว MCT Oil ด้วยที่เข้าไปที่ก็มีส่วนเข้าไปช่วยเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้สำหรับ Goldy อ่ะเราให้ MCT Oil ไปช่วยในเรื่องของสมองมากกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มผู้ใหญ่ที่มีปัญหาในการกลืนวิตามิน มีเยอะนะ เพราะว่าอย่างที่บอกวิตามินอะเม็ดใหญ่มากนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีบางท่านบางคนที่แบบเฮ้ยตั๊กแบบ
ใช่เพราะว่าวิตามิน เม็ดใหญ่มาก ค่ะ
พี่แบบ กินวิตามินยากมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออกลืนไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
กลืนไม่ได้เลย
เด่นๆหลักๆเลยของ Goldy Coffee นะคะ
ก็จะเป็นเรื่อง
ก็คือจะเป็นเรื่องสมองเป็นหลัก เราต้องหาวิตามินอะไรที่มาตอบโจทย์ใช่ไหมเราก็เลยเลือกเป็น MCT Oil ค่ะ ถ้าเราไปดูบทความจากต่างประเทศเนาะเขาก็จะใช้ MCT Oil เนี้ยในเรื่องของอทำให้สมองตื่นตัวทำให้สมองกระปรี้กระเปร่าสดชื่นเลยนอกจาก
สดชื่น
MCT Oil แล้วเนี่ยเราก็จะมีตัว choline bitartrate ซึ่ง choline bitartrate เนี่ยปกติเราจะพบในนมในไข่เนาะแต่ว่าอันเนี้ยเราก็ไปเลือก choline bitartrate มานะคะให้มาตอบโจทย์ในเรื่องของสมองภาวะสมองทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้นอ่ะกิงโกะก็คือตัวใบแปะก๊วยเนาะซึ่งใบแปะก๊วยเนี่ยเราเอาสารจำเป็นที่อยู่ใน
ดียิ่งขึ้นค่ะ แปะก๊วยค่ะ
ใบแปะก๊วยเทอร์พีนเนาะแล้วก็ตัว flavone glycoside นะคะที่ทำให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปเลี้ยงในสมองได้มากขึ้นนะคะสี่คือวิตามิน
ค่ะ ขึ้นไปเลี้ยงสมองใช่ค่ะ
บี สิบสอง ค่ะทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะมันช่วยเรื่องของระบบประสาทแล้วก็สมองนะคะต่อมาตัวสุดท้ายก็คือตัวเคอร์คูมินคือตัวขมิ้นชันนะคะแต่เราใช้เป็นสารสกัดของเขาคือเคอร์คูมินที่เขาเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็กระตุ้นทำงานของระบบสมองด้วย
ว่าดีต่อสมอง
วันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายสำคัญมากซึ่งวิตามิน ดี สาม เนี่ยเขาก็คือช่วยในเรื่องของ ทั้งกระดูกด้วยแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะคะเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เราทุกคนน่ะอยู่แต่ในบ้านเนาะไม่เจอแสงแดดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย คือวิตามิน ดี สาม ถ้าเราอยากได้แบบธรรมชาติอะเราต้องออกไปข้างนอกค่ะเพื่อให้
ใช่ค่ะตากแดด
สัตว์ตากแดดเพื่อให้มันสังเคราะห์เพื่อให้เราได้วิตามินนั้นขึ้นมาแต่ว่าณตอนนี้เราทำอย่างนั้นไม่ได้
ไม่ได้
อืมเราก็เลยต้องเติมมันเข้าไปนะคะเติมด้วยวิธีไหนก็คือเติมด้วยวิตามินค่ะ
ค่ะ โกลดี้ คอฟฟี่ ของเรานะคะ เรื่องหัวใจเนี่ยเราเนี่ยมีตัวหลักๆก็คือตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น ที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่าช่วยเรื่องระบบหัวใจเนี่ยดีมาก
เรื่องของหัวใจอะค่ะที่เราที่เราดึงมาใช้เนี่ยเราเลยเอาตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น นะขึ้นมาเป็นเป็นแกนหลักก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ค่อยเอาสิ่งต่างๆสกัดตัว่อื่นเอามาใส่เพื่อให้มันเสริมการทำงานแล้วมันทำงานได้ดีขึ้นนะคะอืมต่อ
ใช ทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก็จะใส่แร่ธาตุอื่นๆ อย่างเช่น แมกนีเซียม โพแทสเซียมค่ะ แล้วก็จะมีตัววิตามิน บี เก้า หรือแล้วก็จะมีวิตามิน บี ห้า ดูแลในเรื่องของคอเลสเตอรอล ตัว L-arginine ตัว L-arginine ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการขยายหลอดเลือด เหมือนทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันมีความยืดหยุ่น
ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นอืม
ใช่มันจะทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตของเราเนี่ยดีค่ะ ท้ายนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อข้อเข่าค่ะ
กระดูก อืม
เราก็เลือกเป็นตัวแคลเซียมนะคะ ใส่เข้ามาแทน แคลเซียมตัวนี้นะคะ เป็นแคลเซียม L-threonate เป็นแคลเซียมที่ดูดซึมได้ดีกว่าคาร์บอเนตเนี่ยหกถึงหกเท่านะคะ ตัวนี้ผลิตจากซังข้าวโพดค่ะ เป็นสิ่งธรรมชาติ เป็นเอ่อเป็นพืช ทุกท่านไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะแบบเป็นสารสังเคราะห์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีตัววิตามิน ดี สามที่คุณตักนะคะ
อือฮึ
แจ้งไปแล้ว ตัวเนี้ย ดี สาม เนี่ยมันช่วยในเรื่องของเสริมการทำงานของแคลเซียม L-threonate ได้ดีนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยพอสองตัวเนี้ยมาทำงานร่วมกันเนี่ย มันจะทำให้เรื่องข้อเข่าเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้น
คาเฟอีนเราอะไม่เยอะแต่สิ่งที่มันจะทำให้คุณตื่นตัวได้อะมันคือ MCT Oil
ใช่ค่ะ
เนาะมันจะทำให้คุณแบบมีโฟกัสมากขึ้นสมองตื่นมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีอย.รับรองนะคะทุกตัวเลยทั้งตัวสีแดงแล้วก็ตัวสีดำนะคะแต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เราเพิ่งได้ ยู เอส เอฟ ดี เอ นะคะจากประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นอย.เหมือนกันต่อมาก็คือเรื่องของฮาลาลเราได้ฮาลาลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้พี่น้องที่เป็นมุสลิมนะคะสามารถที่จะทานได้นะคะไม่
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าท่านใดที่ยังเป็นกังวลนะคะสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็สามารถที่จะปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าแพทย์ประจำตัวก่อนได้ที่จะทานนะคะ
ค่ะ
สูตรกลมกล่อมนะคะ ก็จะเป็นสูตรที่ใส่หญ้าหวาน ใส่ครีมมะพร้าวนะคะ ตัวนี้เราใส่หญ้าหวานครีมมะพร้าวนะคะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนสูตรแบบคล้ายๆเหมือนลาเต้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทานสำหรับคนที่ชอบทานแบบลาเต้หรือชอบทาน ทรี in วัน ให้เลือกสูตรกลมกล่อมนะคะ
อือฮึ
ส่วนกาแฟดำ กาแฟดำไม่มีความหวานนะคะทุกคน ตัวนี้ไม่ใส่หญ้าหวาน ไม่ใส่ครีมใดๆ ไม่ใส่ครีมเทียมนะคะ สำหรับคอกาแฟให้เลือกทานเป็นโกลดี้คอฟฟี่สูตรกาแฟดำค่ะ
ค่ะซึ่งทั้งสองสูตรนี้สิ่งที่ไม่มีอยู่ในนี้เลยคือ หนึ่ง ไม่มีน้ำตาล สอง ไม่มีคอเลสเตอรอลและ
ไม่มีคอเลสเตอรอล
สามไม่มีไขมันทรานส์นะคะ
ไม่มีไขมันทรานส์ค่ะ
สารสกัดเรานำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
นำเข้าจาก
แล้วก็นำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งเขาแบบเด่นเรื่องวิตามินอยู่แล้ว
ใช
แล้วก็สามก็คือมีสเปนด้วยค่ะ
่
แล้วก็สี่ก็คือแถบเอเชียของเรา เราก็นำเข้ามาทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันเลยทำให้เราค่อนข้างจะมั่นใจว่าสิ่งที่เราใส่ลงไปสิ่งที่เราใช้อะค่ะ มันเป็นของที่ อ่ะเราพูดเลยว่าเราพรีเมียม
ค่ะ
เนาะ เพราะว่าเราอย่างที่บอกค่ะ เรากินพ่อแม่กินทุกคนที่อยู่รอบข้างเรากิน ถ้าสมมุติว่ามันทำออกมาแล้วมันแบบทำได้ไม่ดีอ่ะเราก็ไม่ทำสู้ไม่ทำเลยดีกว่าเนาะว่าถ้า
ใช่ ใช่
วันนี้ในหนึ่งมื้ออ่ะขอแบบ ขอสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคุณอ่ะคุณก็กินกาแฟอยู่แล้วด้วยอ่ะอันเนี้ยมันสามารถที่จะทำให้มื้อเช้าของคุณในมื้อแรก มีประโยชน์ ขึ้นมาทันทีเลยแค่เฉพาะผู้สูงวัยเนาะที่จะแบบว่าซื้อไปทานนะจริงๆแล้วถ้าแบบคุณเป็นลูกเหมือนเราอย่างเงี้ยเราเป็นลูกอ่ะเราก็อยากที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพ่อกับแม่ของเราเพราะว่า
ใช่ ใช่
ถ้าเขาเป็นอะไรไป จากน้ำมือของเราที่เราซื้อของให้เขากินอะไรเงี้ยเราคงรู้สึกแย่เนาะ
ใช่ค่ะ
เออสิ่งที่เราทำได้นะตอนนี้เพราะเราทำงานทุกวันเหมือนกันอืม
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะดูแลเขาได้แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราให้เขาทานหรืออะไรที่เราสามารถทำได้ในการดูแลเราก็พร้อมที่จะทำ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามาฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยไม่รู้ว่าใครเข้ามาแล้วออกไป <laughs> แล้วก็กลับเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆแล้วก็ถ้ามีอะไรอยากที่จะสอบถามอะค่ะอย่างที่นักบอกเมื่อกี้ถ้าอยากให้ตอบได้เร็วที่สุดหนึ่งโทร
ค่ะ
หรือสอง ไลน์ นะคะเราจะมีผู้เชี่ยวชาญตอบทุกวัน
ค่ะ
เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
ค่ะ
อืม
โอเค
ถ้างั้นวันนี้เราต้องไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ